ขอสวัสดีครับทุกท่านมิตรสหายทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTOBIKE SOLO สารพันสาระเรื่องราวที่นำเสนอรถเก่ารถใหม่ รถใหญ่รถเล็กเทคโนโลยีต่างๆนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมให้กำลังใจกับช่อง MOTOBIKE SOLO นะครับผมจะได้ไปค้นคว้าเสาะหาเรื่องราวสารพันสาระมาเล่าสู่กันฟังนะผมคิดว่าทุกท่านเสมือนเป็นเชื้อฟืนที่ช่วยกันสุมเติมเต็มกองไฟให้ลุกโชนนะผมเองจะรับอาสาเป็นไฟนะครับเราจะก้าวเราจะเติบโตเราจะลุกโชนไปด้วยกันนะพี่น้องผมก็เป็นช่องเล็กๆเท่านั้นเองนะโอเคคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของแบรนด์ที่มีชื่อว่าโมโตกุชชี่นะครับแบรนด์ดังจากอิตาลีหลายคนคงรู้จักชื่อนี้ดีนะครับเป็นรุ่นสกูตเตอร์ผสมมอเตอร์ไซค์นะครับเขาเรียกว่าเป็นไฮบริดนะครับยุคนั้นนะคือรุ่น galletto นะครับ galletto แปลว่าไก่ตัวผู้นะครับยุคเก่าก่อนนั้นแบรนด์นี้มักจะตั้งชื่อรุ่นที่เกี่ยวกับสัตว์มากกว่านะครับเป็นนกมั่งเป็นไก่เป็นปูเป็นปลาก็มีนะครับ galletto นี่ไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดานะแต่เขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมปฏิวัติวงการ2ล้อเลยก็ได้สำหรับประเภทสกูตเตอร์นะ galletto ถือกำเนิดจากแนวคิดของคาโลกัชชี่นะครับคาโลกุชชี่เนี่ยนะครับผู้ก่อตั้งของแบรนด์กุชชี่ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2นะครับกุชชี่ต้องการสร้างยานยนต์ไฮบริดที่ผสมผสานคุณสมบัติที่ดีที่สุดของมอเตอร์ไซค์เข้ากับสกูตเตอร์จึงพยายามขจัดข้อเสียของทั้งสองอย่างไปในความเป็นจริงมอเตอร์ไซค์มีคุณสมบัติการขี่และเครื่องยนต์ที่ยอดเยี่ยมตามแบบฉบับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับผสมผสานกับความสะดวกในการใช้งานและการป้องกันที่ยอดเยี่ยมที่มอบให้กับผู้ขับขี่ตามแบบฉบับของสกูตเตอร์ขี่ในเมืองได้สวยงามได้นะครับทุกคนขี่ได้นอกจากนี้จะเห็นว่า galletto นะครับจะมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะซื้อรถใครอยากได้มีล้ออะไหล่ก็ซื้อไปติดตั้งเขาก็มีที่ติดตั้งให้ดูภาพประกอบไว้ด้านหน้านะครับผมยางนะสำหรับ galletto นี่ยางนี่สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะวงล้อหน้าล้อหลังนะครับใช้แทนกันได้นะครับก็ไม่ต้องกลัวและอีกอย่างรถสมัยเก่าก่อนเขาจะมีแถมคือแถมสูบลมไงเห็นไหมสูบลมเป็นแท่งยาวๆนะครับแต่รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีรถรุ่นเก่าๆหลากหลายรุ่นจะมีสูบลมได้นะครับสูบลมคล้ายๆสูบลมโบราณนะครับสูบจักรยานสูบอะไรคล้ายๆกันนะครับโมโตกุชชี่ กัลเลเตอร์นี่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีการปฏิวัติทางเทคนิคมากมายนะมีหลากหลายรุ่นเครื่องยนต์ของ galletto เครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัดถูกวางไว้ที่ด้านล่างตรงกลางนะครับระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็มีแขนเดี่ยวมีหลากหลายเวอร์ชันนะครับแบบท่อนะครับกันสะเทือนด้านหน้าแบบท่อที่มีดุมนอกศูนย์นะซึ่งทำให้การถอดล้อและความตึงของโซ่อะไรนี่เป็นเรื่องง่ายมากนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยจะเป็นดุมอยู่ข้างนอกนะครับและสเตอร์ก็อยู่ข้างนอกด้วยนะครับดูภาพประกอบท่านจะเข้าใจนะต้นแบบดังกล่าวได้รับการนำเสนอต่อสาธารณชนที่งานเจนีวามอเตอร์โชว์ที่อิตาลีนะครับและก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในทันทีจากแนวคิดใหม่ของยานพาหนะไฮบริดที่ปฏิวัติ แนวคิดการขับเคลื่อนบน2ล้อนี่แหละครับชื่อของ รถสกูตเตอร์นั่นก็มาจากโลโก้ตัวนี้เองนะครับโลโก้ของ โมโตกุชชี่ กัลเลโต้นี่เป็นภาพวาดไก่ตัวผู้จริงๆแล้วนะติดอยู่บน กระบังลมผมเรียกกระบังลมดีกว่ากระบัง เหมือนรถครอบครัวทั่วไปนะครับมันจะมีกระบังอยู่จะมีรูปไก่เป็นหลากสีสันติดอยู่ข้างบนนะครับมุมขวาบนการเลือกใช้โลโก้นั้นก็ใช้เวลานานนะยุ่งยากเขาก็มีการร่างภาพขาวดำที่มีหัวเฉพาะไก่ตัวผู้จนถึงเวอร์ชั่นสุดท้ายอย่างที่ท่านที่ผมเอาภาพมาประกอบนี่เป็นเวอร์ชั่นที่ออกมาก็เป็นสวยงามหลากสีสันตอนแรกก็มีแต่หัวนะครับเป็นไก่นะก็มีของสุดท้ายก็ได้เป็นตัวเป็นไก่ตัวผู้นะครับสารพัดสีเหมือนกัน galletto ยังมีการสร้างเหรียญทองแดงหล่อเป็นรูปไก่ตัวผู้ด้วยนะเป็นเหรียญหล่อนะซึ่งเอาไว้ให้กับ ตัวแทนจำหน่ายนำไปจำหน่ายเป็นอุปกรณ์เสริมให้ลูกค้าที่ต้องการจะซื้อไปตกแต่งรถของตัวเองเป็นรูปหล่อดูภาพประกอบนะแล้วท่านจะเข้าใจการเลือกสีนี่ก็ค่อนข้างเป็นสีที่สวยงามนะมีทั้งสีแดงและก็สีเบจทรายนะครับสวยงามอย่างภาพที่เห็นเนี่ยสีเบจนี่เขาบอกได้จะมาจากว่า ผู้ออกแบบเนี่ยกลับจากซาฟารีป่าซาฟารีในแอฟริกานะครับก็นึกถึงสีสันของแอฟริกาที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วก็มาทำเป็นสีรถของตัวนี้คล้ายๆสีไข่ไก่นะครับสีนั่นแหละเป็นสีเบจ galletto เริ่มผลิตเมื่อปี 1950 นะแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็พัฒนาเป็นรุ่นต่างๆเปลี่ยนโดยความจุของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันนะครับรุ่นแรกก็จริงๆแล้วออกมาเป็น 150 cc นะครับมันยังไม่เป็นทางการจนกระทั่งปรับเครื่องยนต์จาก 150 เป็น 160 cc ออกสู่ตลาดเมื่อปี 1950 นะครับมีการพัฒนาปรับปรุงมาจากรุ่น 150 นั่นเองสำหรับ galletto 160 นะจริงๆ 150 ไม่ค่อยมีคนเอ่ยถึงเท่าไหร่นะครับข้อมูลก็มีน้อยนะครับต่อมาก็พัฒนาเป็น galletto 175 เป็นวิวัฒนาการที่ต่อจากรุ่น 160 นี่ถือเป็นรุ่นที่ 4 นะครับมาพร้อมกับปรับปรุงเทคนิคที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผลิตขึ้นเมื่อปี 1952 โดยมียอดขายของรุ่น galletto 175 อยู่ที่ 8,660 คันนะครับจนกระทั่งมาถึง galletto 192 นะหรือ 192 เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นและก็ทรงพลังขึ้นมีเกียร์ 4 เกียร์รุ่น galletto นี่เป็นรุ่นสุดท้ายถือว่ามีการพัฒนาไปมากหลังออกสู่ตลาดช่วงปี 1954 ดังนั้น 4 ปีหลังจากการเปิดตัวต้นแบบรุ่นแรกอย่างเป็นทางการในช่วงปี 1950 ถึง 1966 ได้มีการสร้าง galletto จำนวนทั้ง 41,060 คันก็ถือว่าไม่น้อยในยุคสมัยเก่าก่อนนะสำหรับ galletto 192 ซีรีส์ล่าสุดเห็นได้ชัดว่ามีการเปรียบเทียบตัวถังและประสิทธิภาพของรถรุ่นใหม่ๆในประเภท มีการผสมผสานความเป็นมอเตอร์ไซค์กับสกูตเตอร์มากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มีความสวยงามในตามยุคตามสมัยนั้นนะเราจะเห็นว่าสิ่งแรกที่เขาบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องความคุ้นเคยเมื่อเข้าไปนั่งขึ้นไปนั่งบนอานของ galletto 192 เนี่ยคุณจะงงกับเกียร์นะเพราะว่าเกียร์มันจะไปอยู่ขวามือไงแป้นเหยียบเกียร์จะอยู่ทางล่างด้านขวานะครับต่างจากมอไซค์อื่นๆ นี่ก็เป็นสไตล์ของอิตาลียุคเก่าก่อนนะเกียร์จะอยู่ขวา แล้วก็ระดับเกียร์จะมีรูปร่างเหมือนแขนโยกนะครับเหมือนเกียร์ของรถพวก Super Cub อะไรสมัยนี้แต่มันเหยียบข้างหลังไงคุณเวลาเดินจะออกเกียร์แรกเนี่ยจะต้องเหยียบเกียร์หลังก่อนนะครับจากนั้นคุณต้องใช้ส้นเท้าอ่ะส้นรองเท้าเนี่ยเหยียบลงไปก่อนนะครับแล้วเวลาจะปลดเกียร์ ลงก็เหยียบไปด้านหน้าคือมันจะตรงข้ามกันหมดไงในขณะที่ฝั่งซ้ายจะเป็นเบรกนะครับก็ค่อนข้างงงพอสมควรนะเขาบอกว่าอย่างนี้สำหรับคนที่เคยขี่นะก็เพิ่มความยากลำบากในการเข้าเกียร์เหมือนกันนะผมว่านะไม่น้อยเลยมากเลยแหละดังนั้นจึงต้องมันขนาดรถยนต์นี่พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาบางทีเรายังงงเลยครับดังนั้นเวลาเข้าเกียร์ของ galletto เนี่ยคุณจะต้องใช้ส้นเท้าก็อย่างที่บอกแล้วก็ลงปลายเท้าเพื่อลดเกียร์นะครับแล้วก็ตัวรถนี่ถูกออกแบบมาเพื่อคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ในยุคสมัยนั้นนะมันก็เป็นต้นแบบของมอเตอร์ไซค์สมัยใหม่สกูตเตอร์สมัยใหม่ก็ได้เบาะดั้งเดิมจริงๆจะเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังทั้งหมดนะครับแฮนด์จงแฮนด์จับพวกนี้ก็เปลี่ยน ออกแบบได้ค่อนข้างดีเขาบอกว่าคนที่นั่งขับขี่ในข้อมือมันจะผ่อนคลายนะครับไม่ได้เมื่อยมือแม้ว่าคุณจะขี่ไกลๆหรือระยะทางยาวๆนะสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์มอเตอร์ไซค์ในปัจจุบันก็คือแนวคิดของคาร์โล กุชชี่นะครับที่จะสร้างยานยนต์ปฏิวัติวงการที่ยังไม่มีอยู่ในตลาดมอเตอร์ไซค์หลังสงครามยุคนั้นนะดังนั้นคาร์โล กุชชี่นี่จึงถือได้ว่าเป็นผู้ประดิษฐ์กลุ่มไฮบริดระหว่างมอเตอร์ไซค์ผสมสกูตเตอร์นะครับมันมีมาตั้งแต่ 70 ปีแล้วครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับแนวคิดของคนยุคสมัยเก่านะเครื่องไม้เครื่องมือโรงงานอะไรก็ไม่ได้หรูหราเหมือนยุคสมัยนี้เทคโนโลยีอะไรก็ไม่มีนะครับ192 galletto 192 รุ่นสุดท้ายก็อย่างที่บอกนี่เป็นมันมีเกียร์4เกียร์โช้คก็โช้คมีโช้คเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนตำแหน่งเกียร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ฝั่งขวาเหมือนเดิมแต่มี4เกียร์โช้คหลังเปลี่ยนใหม่นะครับโช้คหน้าก็ยังมีบางซีรีส์มีเปลี่ยนใหม่นะครับจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของสกูตเตอร์คือการใช้ล้อขนาดเล็กดังนั้นนะ galletto จึงได้ออกแบบมาให้มีวงล้อขนาดใหญ่ยิ่งยุคสมัยเก่าก่อนถนนหนทางไม่ได้เรียบหรูไงการใช้ล้อเล็กๆมันก็มีปัญหาทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดอะไรได้ง่ายนะครับไม่สะดวกสบายนะครับทางโมโตกุชชี่นี่ก็พัฒนามาใช้วงล้อ17นี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกก็ได้ในยุคสมัยนั้นนะแล้วก็เป็นต้นตำรับของ รถยุคสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็มีวงล้อ 17 มาใช้นะครับในรถครอบครัวรถอะไรทั่วไปนะส่วนสกูตเตอร์สมัยใหม่ผมยังไม่เห็นมีล้อ 17 หรือใครมีข้อมูลอะไรก็ชี้แนะมาได้เขียนนะคอมเมนต์มาได้ส่วนมากจะเป็นล้อขนาด10 นิ้ว 12 นิ้วอะไรพวกนี้มากกว่า 9 นิ้ว 8 นิ้วก็มีนะครับสำหรับล้อ 17 นี่ก็ถือว่ามันเป็นสากลเลยก็ได้ในยุคสมัยสำหรับรถที่เป็นรถครอบครัวนะแต่นี่คือสกูตเตอร์ผสมมอเตอร์ไซค์เป็นไฮบริดยุคสมัยนั้นครับที่สำคัญมันมีแถมยางอะไหล่นะผมชอบตรงนี้มันเท่นะวางยางอะไหล่อะมันก็เหมือนสกูตเตอร์หลายรุ่นก็มีที่ผมเคยนำเสนอไปก็มีล้ออะไหล่จะติดอยู่ข้างหลังก็มีแต่นี่ล้ออะไหล่จะติดอยู่ข้างหน้านะครับดูภาพประกอบแล้วท่านจะเข้าใจนะก็เรียกว่ามันมีความเท่มีความคลาสสิกมีเสน่ห์ในยุคสมัยนั้นหนึ่งนะครับ192นี่ก็ มีสตาร์ทไฟฟ้าด้วยแล้วก็มี ตัวปรับ preload โช้คหลังคือเวลามีคนซ้อนคุณสามารถปรับโช้คให้มันแข็งได้โดยใช้มือกดตรงปุ่มเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบก็ดูภาพประกอบนะครับแล้วก็ระบบสตาร์ทก็เป็นสตาร์ทไฟฟ้าซึ่ง ในยุคสมัยนู้นจะพบได้ในมอเตอร์ไซค์เพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นเองและราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับเยเลโต้ galletto 192 นี่ก็ยังมีการปรับปรุงหลายอย่างเลยนะครับโช้คเชิกก็ปรับใหม่หมดนะครับโช้คหลัง แบบที่มีสปริงห้อยใต้ท้องรถอะไรก็เลิกใช้ไปใช้แบบสปริงสตั๊ดกันสะเทือนที่ติดตั้งไว้ด้านหลังเพลาล้อหลังแทนไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยเพลานะหมายถึงตัวที่ติดตั้งโช้คนะครับดูภาพประกอบแล้วท่านจะเข้าใจนะครับซึ่งส่วนนี้เขาบอกว่ามันเป็นการมาเพิ่มเติมภายหลังซีรีส์หลังหรือเปล่านะครับข้อมูลเขาไม่ได้แจกแจงไว้นะสำหรับโช้คแบบใหม่เนี่ยเป็นโช้คเหมือนยุคสมัยที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยครับและการออกแบบส่วนหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยวงล้ออะไหล่ที่ติดตั้งวงล้ออะไหล่ก็มี ที่ปิดให้ด้วยนะครับดูภาพประกอบแล้วท่านจะเข้าใจบางทีพูดอาจจะผมพูดกับบางทีอธิบายมันก็ยากต้องดูภาพประกอบไปด้วยนะครับเพราะรูปรถสมัยเก่าๆเนี่ยโอ้โหมันบางทีพูดไปมันก็เข้าใจยากงั้นผมเองก็ยังเข้าใจยากบางทีดูรูปเองก็ยังงงๆนะครับผมเบาะนั่งก็มีทั้งเบาะนั่งเดี่ยวและเบาะนั่งคู่ส่วนมากรุ่นหลังๆจะเป็นเบาะนั่งคู่อย่างกะ192จะเป็นเบาะนั่งคู่นะครับแต่หลายคนก็เอาไปดัดแปลงเหมือนรุ่นเดิมก็มีใช้เบาะเดี่ยวก็มีนะครับโอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของแบรนด์โมโตกุชชี่ galletto นะ galletto หรือไก่ตัวผู้นี่นะครับโอ้สุดยอดนะครับผมว่ามันนี่เป็นนวัตกรรมยุคเมื่อ70 ปี 70-80 ปีที่แล้วมาแล้วนะครับมันก็เป็นบรรทัดฐานถึงรถสมัยใหม่ได้อย่างวงล้อ17เนี่ยเขาก็มีใช้มานานแล้วสำหรับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์กับสกูตเตอร์เนี่ยล้อ17นี่หายากนะครับสมัยเก่าก่อนยุคนี้ก็หายากส่วนมากจะเป็น10 12 หรือไม่ก็16นะ17จริงๆยังหายากนะครับแต่โมโตกุชชี่นี่เขาสร้างมานานแล้วเมื่อ70 ปีเทคโนโลยีอะไรต่างๆผมต้องยอมรับนะเสน่ห์ของไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆหรือของวัตถุโบราณต่างๆเราต้องทึ่งต้องยอมรับฝีมือคนที่ออกแบบนะฮะยอมรับในมันสมองพวกเขานะออกแบบได้ยังไงสร้างได้ยังไงนะครับสุดยอดเลยนะครับแม้กระทั่ง เครื่องยนต์ลูกเล็กๆนะครับมาพัฒนาจนเป็นลูกเครื่องยนต์เบลอบ้านะครับบางทีออกมาทีเดียว1,100 1,000ซีซีก็มี500ซีซีก็มารถยุคสมัยเก่านะรุ่นโบราณโบราณนะครับโอเคฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจผมถ้าชอบเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวหรือเรื่องราวใหม่ๆรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่รถเทคโนโลยีต่างๆรถใหญ่เล็กๆไม่เกี่ยงนะครับที่นี่ไม่มีค่ายไม่มีแบรนด์ไม่มีสีนะครับผมค้นคว้าอย่างไหนผมอยากทราบอะไรผมก็ค้นคว้ามานะครับเจอไหนที่มันเราอยากรู้อยากได้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมรู้คนเดียวก็ไม่มีประโยชน์นะครับก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์มากไม่มากก็น้อยนะสำหรับท่านที่มีความสนใจเรื่องราวเก่าๆนะส่วนเรื่องราวใหม่ๆผมก็จะลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้องเด้อมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้นี่หน้าที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกท่านขับขี่รถของท่านเดินทางไปไหนขอมีความปลอดภัยมีความสะดวกสบายทุกตลอดเส้นทางแล้วก็ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม